อ่าจากที่มีคอมเมนต์เรื่องสเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดสเตอร์หน้า ให้ดูนะครับ อ่านี้ผมเพิ่งจะ เคยแกะไปแล้วแต่ไม่เคยอ่านนะว่าสเตอร์เบอร์อะไร แกะมาทำ หยอดสีตรงนี้ ใช้กากเพชรแล้วก็แลกเกอร์หยอดนะครับ กากเพชรโรยเข้าไป ในร่องก่อนแล้วก็แลกเกอร์หยอด เบอร์สิบ สิบสองมะอ่า เบอร์สิบสองนะถอดตรงนี้ อันนี้ผมจับสองมือคลายน็อตก่อนแล้วนะ ถ้าไม่คลายนี่แน่นตับเหมือนกันนะครับ คลายเพื่อที่จะอ้าออก ผมดูคลิปอื่นอ่ะ เอาของช่องอื่นอ่ะ ไอ้ร้อยยี่สิบห้า แอล ดี สองพันยี่สิบสามเนี่ย ตัวสีดำหรือสีเทาจำไม่ได้ ของเขาเป็นสเตอร์เบอร์สิบห้าผมก็เลยซื้อสิบสี่มา แล้วก็หลังสามสาม เพราะว่าตอนนี้ผมใส่หลังสามหกแล้วเตอร์เขาวิ่งไม่ออกได้ร้อยยี่เอง จากสเตอร์เดิมน่าจะสิบห้าสามเจ็ดนะ เดี๋ยวขอถอดให้ดูก่อนนะ ถอดสเตอร์ให้ดูก่อน ว่าข้างหน้าเบอร์อะไร อันนี้เราจะมาเปลี่ยนสเตอร์กันด้วย ตอนถอดทีแรก ตอนถอดไปหยอดหยอดสีตรงเนี้ย ตรงโลโก้เนี่ย ผมก็ไม่ได้ดูว่าสเตอร์เบอร์อะไรนะ ประแจที่ใช้นะครับ เบอร์แปด เบอร์สิบสอง เบอร์สิบนะครับ เบอร์ สิบสี่ แล้วก็เบอร์สิบเก้าฝั่งนู้น ก็มีประมาณนี้ อันนี้เป็นหัวบล็อกชุดเล็กสามร้อยไม่อ่าไม่ถึงสามร้อยเหลือสองร้อยกว่าบาทนะ มือเดียวออกไหมมือเดียวไม่ออกเดี๋ยวขอสองมือนะ ขอ ตัดตอนนี้ออกแล้วกันนะครับ อ่ะตอนถอดเดี๋ยวขออนุญาตใช้เท้านะ เพราะไม่มีขาตั้งกล้อง ใช้เท้ากดเกียร์หน้าให้มันโยก ง้างตรงนี้ออก แล้วดึงออกด้านหลังนะครับ ง้างตรงนี้ตรงเป็นรอดเบอร์สิบสองเนี่ย ดึงออกด้านหลัง ทีนี้ข้างหน้าเป็นเบอร์สิบห้า นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวใส่เกียร์ว่างก่อน อ่า เห็นไหมครับสิบห้าทีเนี่ย ข้างหน้าเป็นเบอร์สิบห้าทีเนี้ยผมไปใส่หลังสามหก ตอนใส่สามหกนี่อันนี้ผมสเตอร์เดิมผมทิ้งที่ร้านเลยสเตอร์เดิมตอนนี้เป็นสามหกอยู่เท่ากับว่าเราทดมาหน้าหนึ่งฟันเอ้ย ถ้าสเตอร์หน้าเบอร์ใหญ่มันจะเทียบเข้ากับว่าสเตอร์หลังเกือบสามฟันนะครับ โดยประมาณนะครับ เพราะว่า เคยดูคลิปที่เขาทดสเตอร์กันนะ เขาบอกว่า หนึ่งฟัน ทดหน้าหนึ่งฟันเท่ากับหลังสองฟันฝ่าเกือบสามฟันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าสเตอร์เดิมศูนย์ สิบห้า สามเจ็ด เท่ากับว่าเราใส่สิบสี่ สามสี่ จะหายไปเกือบสามฟันนะ สิบสี่ สามสี่กว่า แต่ที่ผมใส่สามหกก็กับว่าตอนเนี้ย ผมใส่ เท่ากับสิบสี่ สามเอ็ด นิดๆนะครับ ก็เลยวิ่งไม่ออก ทีนี้ก็เลยจะขยับเป็น สิบสี่ สามสาม นะครับ อ่ะ เนี่ยครับใส่เกียร์แล้วก็ถอดเบอร์สิบอ่ามีตัวทีเบอร์สิบอยู่ นี้ขอสองมือกันนะ ขอข้ามช็อตนี้นะ เพราะจับไม่หนัด อ่ะถอดออกละ ก็เดี๋ยวขอขันน็อตครอบโซ่ก่อน อันนี้เป็นเบอร์สิบนะครับ น็อตครอบโซ่เบอร์สิบ น็อตสเตอร์หน้าเบอร์สิบ แล้วก็น็อตสเตอร์หลังรู้สึกว่าจะเบอร์สิบสองนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับ อันนี้หน้าหนึ่งฟันเท่ากับเท่ากับทดหลังเกือบสามฟันนะครับ เพราะฉะนั้น ผมไปใส่สามหกเนี่ยหน้าสิบห้าเนี่ย โอ้ย ของเดิมศูนย์มันสามเจ็ดใช่ไหม สามเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สามสี่ครึ่งละอะสิบสี่ สามสี่กว่า แล้วทีเนี้ย ไปใส่สามหกเท่ากับเราใส่สิบสี่ สามเอ็ดกว่านะครับ เกือบสามสองมันก็วิ่งไม่ออกนะครับ แต่เห็นบางคนเขาใส่สิบสี่ สามสี่กัน work สุดนะเวฟร้อยยี่สิบห้า ทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสิบสี่ สามสาม วิ่งออกไหมไม่รู้นะ ก็เอามา เปลี่ยน อันนี้เบอร์สิบสี่ สิบสี่ สิบสอง อ่ะ สิบสี่ อันนี้มือเดียวไม่ออกนะ แน่น เดี๋ยวขอ ข้ามช็อตนี้แล้วกันนะ อ่ะ คลายมาเฉยก็พอ นะครับ อ่ะ มันจะติดนะครับ ดึงออกได้เลย เอา ง้างออกเลยดีกว่า จะถอดง่ายๆ อ่ะ โอเค นี่ครับผมใส่เป็นสามหกอยู่นะ อ่ะ ใส่เกียร์ว่างก่อน สามหกนะครับ วิ่งไม่ออกนะ ตื้อเลย ได้แค่ร้อยยี่สุดๆแล้ว ชนลม <laughs> ชนลมได้ร้อยสิบจากร้อย จากสเตอร์เดิมสิบห้า สามเจ็ด ชนลมเกือบร้อยยี่นะครับ ร้อยสิบแปด อ่า ตอนนี้ชนลมเหลือร้อยสิบ เพราะว่า มันเท่ากับเราใส่สิบสี่ สามเอ็ดนิดๆอ่ะ มัน หนักเครื่องเกินนะครับ อ่ะ อันนี้ใส่เกียร์ ถอดน็อตสเตอร์ เบอร์สิบสี่ สิบสอง สิบสี่ อ่ะ อันนี้ขอสองมือนะ เพราะผมขัน อันนี้ร้านขันมันแน่นอ่ะ เขาใช้บล็อกลมยิง น็อตเบอร์สิบเก้า แน่นนะ ขอใช้เท้าเหยียบนะครับ อันนี้เขาขับไปครอบท่อหลุดน็อตหลุด เดี๋ยวต้อง ซื้อครอบท่อใหม่แล้วก็ น้ำยากันเกลียวคายซื้อมาละ อืม ต้องหยอดน้ำยากันเกลียวคายตรงน็อตด้วย แล้วขันเข้าไปถึงจะแน่น อันนี้ใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วหลุดนะ เลยทิ้งเลยเป็นรอยนะครับ ก็เลยเก็บไปทิ้งเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้วิ่งงานนะครับ ทำงานเฟอร์นิเจอร์นะครับ สีเฟอร์นิเจอร์ ระบบ ยู ที และแลกเกอร์นะ ก็เลยไม่ค่อยได้วิ่งงาน แล้วช่วงนี้ว่างถึงจะวิ่ง อ่า โอเค น็อตตามนะครับ อ่า นี่นะครับ ถอด ออกมาแล้วนะ สเตอร์เดิมศูนย์ให้มาสิบห้านะครับ สิบห้านะครับ ผมไปใส่หลังสามหกนะครับ หนักยิ่งกว่าเดิมครับ วิ่งเหลือร้อยยี่ครับ ไม่เกินร้อยยี่ อ่ะ ทีนี้จะเปลี่ยน สิบสี่สามสาม ถ้าเทียบกับสเตอร์เดิมศูนย์ก็ สิบสี่สามสี่กว่า เท่ากับเราทดมาเกือบสองฟันอ่ะ อ่ะ เราทดมาประมาณสักฟันกว่าเกือบสองฟันอ่ะ สิบสี่สามสามนะ ถ้าทดเบอร์หลังไม่ไหวนะครับ เบอร์หลังเบอร์เดียวไม่ไหว เพราะหน้าใหญ่เกินหน้าสิบห้านะครับ ทดหลังหนึ่งฟันเท่ากับนี่ โอ้โห ถ้าไม่ช่วย ถ้าไม่ทดหน้าช่วยนี่ ข้างหน้าสิบห้าเท่ากับ เท่า เท่ากับเราทดไปสามฟันวาเลย รถตื้อแล้ววิ่งไม่ออก ไม่ใช่สามฟันวาโทษที เท่ากับเราทดไป สอง เนี่ย สองฟัน ครึ่งหรือว่ากว่าเนี่ย ไม่แน่ใจนะ แล้วก็โซ่เป็นเบอร์สี่สองศูนย์นะครับ อ่า สี่สองศูนย์ สเตอร์เดิมศูนย์ เอ่อ โซ่ โซ่เดิมศูนย์มัน C เนี่ย เบอร์สี่สองศูนย์ ก็ต้องเอาสเตอร์เบอร์สี่สองศูนย์นะครับ ถึงจะใส่กันได้ ตอนนี้รถวิ่งไป เจ็ดพัน หน่อยๆละ เจ็ดพัน โล อ่ะ โอเค ด้านคมเข้าข้างใน อ่ะ เม็ดทรายครับ เม็ดทรายเช็ดกัน ไม่ให้ ไม่อยากให้มีเม็ดทรายเนาะ ด้านคมเข้าด้านในนะครับ คลิปนี้จะมา บอกสเตอร์รถแล้วก็วิธีการเปลี่ยนสเตอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวใหม่ ตอนง้างตรงนี้ออกอ่ะ กดเกียร์ไปข้างหน้าด้วย ไม่งั้นติดตรงนี้ครับ นี้ใช้น็อตเบอร์ สิบหมุน มีตัวทีเบอร์สิบอยู่ อ่า เดี๋ยวค่อยหมุนกันนะครับ ไล่ใส่โซ่ก่อนนะ อ่า ตัดโซ่ ไปเรียบร้อยนะครับ ใช้ตัวตัดโซ่ตัวนี้ ร้อยกว่าบาทใน Lazada ทีแรกผมตัดไปแค่นี้ก่อนนะ แล้วลองทาบดูก่อน อ่า ลองทาบดูมันขีดมันไปเกือบสี่ขีดอะ สามขีดครึ่งก็เลยขยับอีกนิดหนึ่ง ตัดรอบที่สอง ได้พอดีเลย อันนี้สเตอร์เบอร์สิบสี่ สามสามนะครับ เดี๋ยวผมไล่น็อตให้แน่นก่อนเนาะ อ่า แล้วทีนี้ไล่น็อต ข้างหน้าขันแล้วนะครับ ต้องจับสองมือแล้วข้างหน้า ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู อันนี้มือเดียวได้ แล้วเราจับน็อตใส่ไปก่อน ตัวนี้ผมขันแน่นไปแล้ว ขันแนวทะแยง อัน อันนี้ผมจะหมุนมาทางนี้ให้มันมาติดกับตัวนี้แล้วก็ตึงมือพอ อันนี้หมุนให้มันเข้าไปสุดก่อนเดี๋ยวมันจะหมุนมาเองนะครับ พอครับ ตึงมือพอแล้ว ตอนคลายออกก็หมุนไปให้มันติดสวิงอาร์มเนี่ยฮะ อ่ะ เราก็หมุนตึกมันก็ออก โอเค แน่นแล้วนะครับ อ่า ตอนใส่ตัวนี้ ขอใช้อนุญาตใช้เท้ากดเกียร์ ตึ๊บ ง้าง ขอใช้เท้ากันนะครับ ทำให้ดูเลย ใช้เท้าสองข้างขออนุญาตนะ ไม่มี ไม่มีขา ไม่มีขาตั้งกล้อง ใช้มือถือถ่าย อ่ะ เห็นปะ แล้วปล่อยเกียร์ ถ้าไม่ง้าง ถ้าไม่กดเกียร์มันจะง้างตัวนี้มาติด ตอนถอดก็เหมือนกัน อันนี้ใส่เกียร์ว่างละ ขอเปลี่ยนประแจก่อน อันนี้ใช้เบอร์แปด นะครับ ใช้เบอร์แปด ไม่ใช่เปลี่ยนประแจ เปลี่ยน เปลี่ยนลูกบล็อกเบอร์แปด อ่ะ เข้าแล้วหนึ่งตัว น่าจะยังไม่เข้ามั้งนะ โอเค แป๊บนึงนะ เดี๋ยวยังไม่เข้าดี ถ้ายังไม่เข้าต้องใช้มือหมุนก่อน งั้นไล่น็อตตัวล่างก่อนแล้วกัน ให้มันเข้าเกลียวข้างล่างก่อน โอเค ข้างล่างเข้าละ เดี๋ยวค่อยซ้ำด้วยประแจ ใช้มือมือหมุนเข้าไปนิดนึงเอามานิดหนึ่งเข้าไปเกือบสุดเลย อืม นี่แค่ตึงมือพอเนาะ ไม่ได้ โอเค น้ำหนักมือแต่ละคนไม่เท่ากันนะ ลองชั่งเอาเองนะครับ อืม ทีนี้น็อตเบอร์สิบสอง ไม่ได้ออกมาขอใช้ครีมแล้วกัน อ่ะ มีดิ โถ ตัวทีได้อยู่มันไม่ลึกมาก อ่ะ อีกนิดหนึ่ง กำลังดีนะครับ ไม่หย่อนเกินสวยเลย ขีดครึ่ง อ่า ขีดครึ่งเนาะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น เอามือหมุนก่อน ยังไม่ตึงมาก โอเค ขีดครึ่งเท่ากัน อืม พอดีเลยกำลังสวยเลย กำลังสวยเลย นะครับ ก็เบอร์ เห็นเนี่ยตอนขันแน่น เดี๋ยวขอนั่งอนุญาตใช้เท้าเหมือนเดิม อืม นะครับ ใช้เท้ายันไว้เพราะเดี๋ยวตอนหมุนดึงมันจะหมุนตาม เห็นไหมครับ เห็นไหม อ่า ดันยางไปให้สุดด้วยนะครับ ใช้เท้าข้างนี้ดันยางไว้ ดันล้อไม่ให้มัน ดันออกมา พอขันยังไม่ต้องตึงมือมากรู้สึกว่าแน่นอะไปขยับโซ่ก่อน ว่าโซ่ตึงไหม เนี่ยเริ่มตึงละยังไม่แน่น ขอดูโซ่ก่อนว่าโซ่ตึงหรือหย่อนอ่ะพอดีเลยครับ โซ่พอดีเลยไม่หย่อนไม่ตึง อัดแน่นได้เลย อัดแน่นก็แล้วแต่คนนะ อืม นะครับอยู่ แล้วก็เบอร์สิบ อัดตรงนี้ให้แน่นหน่อยนะขับไปเดี๋ยวหลุด ตึงมือพอ นะครับ ปึ๊ดอืม อ่ะโซ่ไม่หย่อนไม่ตึงเป๊ะเลย กำลังสวยเลย ไม่ติดไม่ขัดลื่นปกติ อ่ะ เดี๋ยวผมขอหยอดน้ำมันโซ่ก่อนประกอบกัน คลิปนี้ขอจบคลิปวิธีใส่โซ่สเตอร์เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองพันยี่สิบสามนะ เป็นเบอร์สิบสี่ สามสามเพราะเบอร์หน้าเป็นสิบห้านะครับ ลาไปก่อนนะครับมือดำเลย